และในเดือนหน้านะครับจะเป็นเดือนของวันฮาโลวีนนะครับทำให้ช่วงนี้จะมี ยู จี ซี ที่เกี่ยวกับธีมวันฮาโลวีนเนี่ยออกมามากมายเลยนะครับ และทรงผมตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นเลย กับผม Long Black Hair with Halloween Horn นะครับ และเขาด้านบนเนี่ยจะประดับไปด้วยเจ้าค้างคาวน้อยแบบนี้นะครับ ยู จี ซี ชิ้นนี้เราจะสามารถแลกรับได้จาก map ของ Play for ยู จี ซี เลย และใครที่ยังไม่เคยเล่นใน map นี้นะครับ การเก็บแต้มเนี่ยให้เราออนไลน์ใน map นี้เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เราจะรับแต้มไปทั้งหมดจำนวน สองหมื่นห้าพัน แต้ม และในทุกๆ ห้า นาทีที่เราออนไลน์นะครับ เราจะได้สิทธิ์ในการหมุนวงล้อเนี่ยเพื่อทำการรับแต้มเพิ่มเติมแบบนี้ หมุนรับแต้มกันไปเรื่อยๆแบบนี้ได้เลย และให้เรานำแต้มนะครับไปซื้อไอเทมที่คำว่า get ยู จี ซี และตัวผมทรงฮาโลวีนตัวนี้นะครับจะมีจำนวนการแจกทั้งหมดเนี่ยจำนวน สองร้อยยี่สิบ กว่าชิ้นนะครับในราคาที่ สองล้านแปดแสน แต้มนะทุกคน ตอนนี้ก็มีคนเข้ามารับกันเรื่อยๆแล้วนะครับ ใครที่แต้มพอเนี่ยก็กดซื้อได้เลย และนอกจากทรงผมทรงฮาโลวีนนะครับก็จะมีโบฮาโลวีนเนี่ยยังเหลืออยู่นะจำนวนจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชิ้นนะครับ ราคา สองล้านหกแสน แต้ม ถ้าใครชอบแบบนี้ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับทุกคน และน้องๆที่กำลังอ่านหนังสือสอบอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็สามารถมาปล่อยตัวทิ้งไว้เพื่อรับแต้มในการซื้อ ยู จี ซี ได้เลย สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ